สวัสดีครับพบกับผมเซลล์อันครับพี่ๆวันนี้ผมพามาดู Innova 2.8 นะครับคันนี้ปี 2020 นะครับ เสร็จแล้วครับพี่ๆรอส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 15 กรกฎาคมนะครับนี่เห็นไหมครับพี่ๆสวยไหม ห้องเครื่องนี่สวยงามเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับฝากระโปรงนะครับเนี่ยเราเก็บสภาพให้เลยนะ สีรอบคันนะครับ ตรงไหนมีรอยเราแก้ให้ครับพี่ๆภายใน ไปดูภายในกันหน่อยนะครับนี่ดู นะครับใหม่ไหมครับ อันนี้เลขไมล์60,000นะครับพี่ๆลูกค้าพี่ป๊อปนะครับพี่ป๊อปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ป๊อปมารับครับ ใครสนใจติดต่อเซลล์อั๋นได้เลยนะครับ พี่ๆจะได้รถ แบบนี้ทุกคันนะครับ จากการปรับสภาพของเซลล์อั๋นนั่นเองนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ รถอยู่ที่บริษัท 77 แล้วนะครับ สนใจคันไหนรุ่นไหนติดต่อเซลล์อั๋นได้เลย วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูบ๊ายบายสวัสดีครับ